ด้วยจองตัวเอง ไม่จองตัวนั้น เอ๊ะมันจะสู้ไอ้ตัวนี้ได้ไหมเนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย การไถนา
มูลขนาด โอ้
โถ่
โอ้ยเนี่ย สั่งเธอ ให้ดีแล้วที่ทั่วที่
อ๋อนี่ครับ ซื้อรถไถมาใหม่ฮะ ยันม่า โครงเสียชัย
จิวเป็ดเป็ด
โครงบิ๊กจิ๋ว นี่ครับ บิ๊กจิ๋ว แต่สมัยไหนก็ไม่รู้ทำสีใหม่เฉยๆนี่ฮะ
จื้อจ้าล่ะ
ยันม่าเจ้าพลัง
จึงจ้ะ
เรื่องพี่นะ
เนี่ยเบีย
นี่
มันเด้ง
ราคาหมื่นกว่าบาทครับ
โยมพี่เราต้องอ่อนเนาะ
มา
หนึ่งศูนย์ห้า ที
จะมาจะจึงออกหมดอ่ะ
แอล
อันนี้เตะกะลิได้ เตะกะลิได้นี่จุ่มมาเด้
ลีเอเวีย ลีเอเวีย
ลูกอันนี้ก็ได้จากนี่นะให้
นี่ลีเอเวีย เกิดเอเวีย
นะ กูตัวนี้
ก็ถูกมุ
นี่กูเจ๊
นี่สักครู่จะทดสอบไปดูครับ แป๊บนึง โอ้น่าจะไม่ได้ทดสอบแล้วแหละ น้ำมันเครื่องซึมตามฝาฝาตัวนี้ครับเนี่ยฝาสูบตัวเนี้ย ซึมออกหมดเลย จะเดี๋ยวจะต้องถอดฝาตัวนี้ ออกมาใส่โปรเกนใหม่แล้วก็อัดกาวด้วยครับ นี่เดี๋ยวมันต้องถึงมือช่างต้นแล้ว ก็ เป็นยันม่า ที เอฟ หนึ่งศูนย์ห้าครับผม เขาทำสีมาสวยดีฮะ จะลองเครื่องเมื่อกี้น้ำมันเครื่องซึมนิดหน่อยครับไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวแก้ปัญหาได้ฮะ อ๋อนี่ฮะ ว่าจะถอดเปลี่ยนปลั๊กเก็ตไม่ได้ถอดครับแค่ หมุนน็อตดูครับแล้วก็ มันมีน็อตรวมอยู่ สี่ห้าตัวครับข้างล่างเนี่ย
มันขันไม่เข้า
ตัวนี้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  มันรวมก็เลยขันเข้าไป
อันนี้ผม
ขันเข้าไปแล้วก็เช็คดูแล้ว
ขันน็อตเข้าไป
ก็ไม่เห็นรั่วนะเดี๋ยวจะทดสอบไถดูครับ
เดี๋ยวจะลองลองลองใช้ดู
เสียงนิ่มเสียงนิ่มครับ ใส่ท่อไทเทอย่างดีฮะ ใส่ดูแต่ขามันพอครับเดี๋ยวติดหน้ามันเดี๋ยวมันฟ้อง จะลองไปไถดู เลยลิงเจงเตอร์ ลิงเจงเตอร์
มันคุณนี่คุณรู้
เดี๋ยวได้ตัวรู้ เลยจองตัวเอง ไม่จองตัวนั้น เออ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  ได้กี่วางกันดิ
บางตัวมันไปก็มันอารมณ์โวยไปนะ
ซื้อมาจากเออสุพรรณบุรีครับ อ่ะเดี๋ยวจะลองไถดู ก็ไถไม่เยอะครับปีหนึ่งก็ไถสองนาครับ นาตรงนี้กับนาฝั่งโน้นน่ะตรงข้างกระท่อมแค่นั้นแหละ แล้วก็จอด เลย เดี๋ยวตั้งฐานก่อนครับ อะไรวะเหมือนไม่มีแรง แต่มอเล่ใหญ่เกินไปครับ แต่น่าจะต้องเปลี่ยนใส่มอเล่สามนิ้วแล้ว มันก็สิบแรงเนาะสิบแรงครึ่ง เราต้องใส่โมเล่หน้าให้มันเล็กหน่อยครับให้ได้มีแรงหน่อยอันนี้มัน ตั้งสี่นิ้วหนึ่ง เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนโมเล่สามนิ้วอะ เลย
นี่เลย
จอสกี ฮะ
นี่ก็ได้
จอสกี
นี่ก็ได้
นี่จอเซน พอ
นี่ก็ได้
เออมูจอเด็ก พอ ก็ไม่เห็นคนขับนะครับ เดี๋ยวมันจะฟ้องเอา เอ๊ะมันจะสู้ไอ้ตัวนี้ได้ไหมเนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย การไถนาจะสู้ควายตัวนี้ได้ไหม กับควายเหล็กเนี่ย เออโมไม่นี่ไอ้เบีย อ่ะนี่ครับควาย ควายตัวเป็นๆนะ แต่นี่ก็ควายเหล็กครับผม เออนี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้ นี่แหละมัน โอ้ดูครับหญ้าเต็มเลย อ่ะก็ประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเนี่ย ก็ฝากติดตามทุกช่องทางของช่างต้นนะครับสวัสดีครับ